สวัสดีครับ สวัสดี FC นะฮะ นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ ผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ไม่รู้ผมจะซื้อมาทำไมนะครับ นี่ <laughs> นะครับ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ Regency นะฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC นะครับ เคยเห็นนะครับ แบบนี้ไหมนะฮะ เดี๋ยวผมจะหยิบนะครับให้ดูนะฮะ นี่อ๋อ นะครับ มันจะแตกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ นะครับ เก่าเดิมๆมากนะครับ อันนี้นะครับคือ Regency นะครับ รุ่นเก่า ที่นะครับ ป้ายฉลากจะเขียนว่าเกรฟแบบนี้นะครับ นี่นะครับ FC ดูพี่ๆดูนะครับ เก่าไม่เก่าดูนะครับ ฉลากนะครับ นี่เห็นไหม นะให้ดูชัดๆนะครับ เผื่อนะครับท่านใดเป็น FC ผมแล้วชื่นชอบในเรื่องของสุรานะครับ ต้องบอกว่าช่องผมไม่ได้ส่งเสริมนะครับ ให้พี่ๆดื่มสุรานะครับ นี่นะครับ นี่ผมเพียงแค่นะครับนำข้อมูลนะครับ มาให้นะครับให้ศึกษานะครับกันนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับ อันนี้ปี 2531 นะครับ นี่เขาจะมีหมึกนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงฉลากด้านในนะพี่ๆเห็นไหมนะครับเขาก็จะมีนะครับหมึกเหมือนกัน นะครับ แบบนี้ นะครับ ดูเก่าไม่เก่านะพี่ๆนี่ นะครับ เก่ากึกนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ นี่นะฮะใครมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะไม่ใช่รับเช่านะโทษทีนะครับ ลืมนะฮะยินดีรับซื้อนะครับ Regency ที่เก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะโอ้นะฮะนะครับ นี่ นะครับนี่เห็นไหมเยอะมากนะ1ลัง2ลังนะครับ แล้วก็นี่นะครับนี่นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ นี่นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็น Regency รุ่นเก่าที่หายากนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพกล่องนะ นะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ เล่านะครับตั้งแต่ปี 31 นะฮะจะเก่าขนาดไหน นี่นะครับ ดูนะครับ เขอะทีเดียวนะฮะ นะครับ นี่ นะครับ นี่สภาพเดิมมากเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเนี่ยเขาซื้อเก็บไว้ทำอะไรนะฮะอาจจะเอาไว้ไหว้นะครับไหว้ก็ร.5หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจหรือไหว้กรมหลวงนะผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าซื้อไว้เก็บไว้เยอะแบบนี้นะครับ ไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าใครมี Regency เก่าๆแบบนี้เนี่ย ผมรับซื้อนะครับ นี่ นะครับนะฮะก็ไม่รู้ซื้อมาทำอะไรเหมือนกันนะฮะ